มีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมทำการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อทุบสถิติสโมสรในการคว้าตัวนิโคโลบาเลล่ามิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลานที่กำลังมีข่าวเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลณเวลานี้หงแดงตามดูฟอร์มแข้งอิตาเลียนมาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราและเจอกันคล็อปยกให้แข้งรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาต้องการดึงเข้ามาเสริมทัพในแดนกลางภายใต้โปรเจกต์การสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็กลายเป็นอีกทีมล่าสุดที่ต้องการคว้าตัวบาเลล่าด้วยเช่นกัน โดยมีรายงานว่าพวกเขาเตรียมทุ่มเงินจำนวน 50 ล้านปอนด์เพื่อทาบทามนักเตะรายนี้ ซึ่งถือเป็นสถิติของสโมสรเลยทีเดียว ทั้งนี้คาดการณ์ว่าสาลิกาดงอาจจะต้องพบกับความผิดหวังเนื่องจากอินเตอร์มิลานได้ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์หากมีการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมจากนิวคาสเซิลหรือไม่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัว Kim Min-jae กองหลังจากนาโปลีมาร่วมทีม แม้เคยตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดก็ตามเซนเตอร์แบ็กชาวเกาหลีใต้ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีได้เป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปี และด้วยสกิลเกมรับ และการเซตเกมจากแดนหลังทำให้เขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุโรปณเวลานี้ จนทำให้หลายทีมในยุโรปให้ความสนใจในตัวเขาหลักๆ แล้วจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการกองหลังวัย 26 ปีรายนี้เข้ามาแทนที่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัว Kim Min-jae อย่างแท้จริง และพวกเขาได้นำเสนอโปรเจกต์กับนักเตะไปแล้ว ซึ่งคาดว่าใกล้จะบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว อย่างไรก็ตาม Kim Min-jae เหลือสัญญากับนาโปลีอีก 2 ปี และมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาจะใช้ได้หลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ซึ่งตัวเลขค่าฉีกสัญญาจะอยู่ที่ราวๆ 50 ล้านยูโร